สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงจืดหนังหมูโบราณครับ เพิ่มรสชาติความกลมกล่อมของน้ำแกงด้วยปลาหมึกแห้งและกุ้งแห้งครับ เราเริ่มต้นด้วยการโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ เสร็จแล้วแบ่งส่วนหนึ่งมาผสมในหมูบด ใส่ซอสปรุงรสและซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปั้นเป็นลูกพักรอไว้เลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้แล้วลงไป สูตรนี้น้ำแกงจะไม่ใสมากนะครับ เพราะว่าใส่สามเกลอเยอะ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่หมูบดปรุงรสที่เราปั้นไว้ลงไปครับ ตามด้วยกุ้งแห้งและปลาหมึกแห้งที่เราแช่น้ำไว้แล้วครับ เคี่ยวไปสักพักเพื่อให้ได้กลิ่นและรสของปลาหมึกแห้งและกุ้งแห้งครับ จากนั้นก็ใส่แครอทและหัวไชเท้า ใส่หนังหมูที่เราล้างทำความสะอาดแล้วและหั่นเป็นชิ้นพอดีคำลงไปครับ คนเล็กน้อยนะครับ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกบ้าง เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เพื่อดึงรสชาติของวัตถุดิบต่างๆออกมา ใส่ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ผักกาดขาว หั่นเป็นชิ้นกำลังดีล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ตามด้วยลูกชิ้นปลาครับ วันนี้เราใช้ลูกชิ้นปลาลูกเล็ก หรือที่เรียกว่าลูกชิ้นปลาบัวลอยครับ ใส่ต้นหอมและขึ้นฉ่ายครับ ต้มต่อไปสักพักพอผักเริ่มสลด ก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ โรยหน้าด้วยพริกไทยป่น และกระเทียมเจียว ก็จะหอมและอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ